เอาเลย เอาเลย เอาแม่
ออกไปซะ ปลาดุกบ่คุ้มเมียหรือบ่คุ้มค่า
ไสล่ะ คุ้มได้แล้วบ่ ไสล่ะ คือบ่เห็น เออ เอาแม่ เอาขึ้นมาแม่
สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวโดม สีเกตครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาลงสระครับผม มากินปลาสระครับผม มากินปลาข่อใหญ่ครับ มา ไปชมและไปดูพร้อมๆ กันครับผม
ก่อน แตก แตก โอ้ย แตกอยู่ได้ยังนี่ แต่ว่ามันไปติดอันนั้นก่อน แตกดีแฮงไปว่าหั่นเนาะ
โอ้ย แหม อันเพิ่นบ่ทันเสียบ เพิ่นเอาลงจุ่มน้ำซื่อตัวนี้
โอ้ย แต่ว่าหว่านแตกยาวเลยว่างั้น เสียจริงๆ ไปติดอันนั้นก่อน
แล้วมันขึ้นอยู่หั่นเลย คือหมอตัวใหญ่ๆ มันขึ้นอยู่ใต้ฮ่มนี่ล่ะ ครับ ฮ่มหวานๆ อันนี้โยนขึ้นพอไปลอยนี่ยังตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันไปให้มันลงไฟแล้วบ่ลี
เสียศาสตร์เบิดนี่
เจ็ด อบต. แล้ว
พี่ พี่กระทั่งข้างพี่ พี่ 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 พี่
ใส่ ใส่
เอาพี่ พี่ กระสังอยู่พี่ เอามาพี่สิล่ะ
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงตัวนั้น
จ๋อ เลิกเหียแล้วจ๋อ เดี๋ยวจ๋อก็เลิกเหียเจ้าอีก
มันลงไหนอยู่หม่องเดียวเด้อ แต่ว่าขามันหันไปทางหุ่น
เอา บางหันมางามเองเนาะ แต่ว่ามาติดอันนี้ก่อนซื่อๆ เอา แตก ปับมือ ได้เปล่า
เฮ็ดแล้วบ่ ออกเลยบ่ อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง ตรงนั้นนี่แหละ
มันเหงาแล้วล่ะ
โอ้ย จมหงายจนหวายแล้วนี่ เห็นแล้วบ่
กำโค้งเว้ย
บ่ทันเห็น มันสิไหลไปพุ้น เห็นแล้วบ่แบะ
จมหงายกันแล้ว ก็จับอันนั้นแล้วขึ้นเลยบ้าง พนักงานน่ะ
แม่นตัวใหม่บ่เนาะ ตัวใหม่บ่
กลับมาละ
ไปกันหนาวคือกัน จ้าว่ะ
หนาวแล้ว ข่อยก็หนาวหมอกันหนาว
ปลาดุกรุ่นนี้หลาย
รุ่นนี้แล้วหลาย มันมุงบ่วง
โอ้ย ปวดมือหมดแล้วเด้มือ
เอาเลย เอาเลย เอาไหม
ออกไปซะ ปลาดุกบ่คุ้มเมียหรือบ่คุ้มค่า
ไหนล่ะ คุ้มได้แล้วบ่ ไหนล่ะ คือบ่เห็น เออ เอาไหม เอาขึ้นมาไหม
เอาขึ้นเนาะแบงเนาะ
เนี่ยคนใดคนว่า
เออ ผมก็ได้กับป้าก็ได้ตัว ผมสิป้าอยู่ ผมสิสร้างว่า
ป้าที่ได้กินกบบัดนี้
ขาว
สะดุดขาอยู่บ่มี สะดุดขาอยู่บ่ ปลาข่อใหญ่ นี่เด้ นี่เด้ ไปอยู่นี่เดี๋ยวนี้ นี่มุม ขึ้นแล้วบ่จอ
หาโหลดให้หน่อยๆ
โอ้ย
ใช่ ทางมันงาม ทางนั้นมันขี้ลายแฮง
แต่อันนี้บ่
เออ
เป็นหยัง ควัน
ไฟทาง
เสร็จเลยแบ่งพี่ เอาไว้ให้แล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดม สีเกตด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม
ขอบคุณเลย มาเลยพี่น้อง